มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเข้ามาทำการวิจัย พบว่าปัญหาของในชุมชน ผู้สูงวัยจะเป็นผู้สูงวัยที่อยู่กับชุมชนโดยการเลี้ยงดูลูกหลานนะครับ แล้วปัญหาต่อมาก็คือปัญหาที่ตามมาก็คือปัญหาการที่ ไม่มี งบประมาณนะครับ หรือไม่มีปัจจัย หรือไม่มีเงินทองในการใช้จ่ายนะครับ
จากสภาพปัญหานะคะของทางตำบลเราส่วนใหญ่ประชาชนของเราเนี่ยจะมีอาชีพเกษตรกรนะคะแล้วก็ คนที่ไม่มีอาชีพนี่ก็คือก็จะไปทำงานต่างถิ่นนะคะก็เลยคิดว่าทำยังไง ทางชาวบ้านเราเนี่ยจะได้มีอาชีพ
สาม
การค้นหาปัญหาในพื้นที่แรกเริ่มเนี่ยเราก็มีการไปพูดคุยกับท่านท่านนายอำเภอของอำเภอวารินชำราบท่านก็ชี้เป้ามาเลยว่าพื้นที่ไหนที่จะทำวิจัยเกี่ยวกับการรองรับสังคมสูงวัยซึ่งมันก็จะมีสามพื้นที่ที่มีรูปแบบที่มันแตกต่างกันอันนี้จะเป็นตั้งแต่ระยะแรกตั้งแต่ปีหกหนึ่งหกสองก็จะมีบุ่งหวายที่เป็นลักษณะของกึ่งเมืองกึ่งชนบทเนาะแล้วก็แสนสุขที่เป็นลักษณะของตำบลชุมชนเมืองแล้วก็ในส่วนของพื้นที่นนโหนนที่เป็นชุมชนชนบทแล้วก็จะมีอีกโครงการวิจัยหนึ่งที่ดูเรื่องของภาพรวมหรือว่ากลไกในระดับอำเภอเราก็มีการ จัดเวทีระดมความคิดเห็นจากชุมชนนะคะแล้วก็ศึกษาสถานการณ์ต่างๆแล้วก็มาสรุปว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ย ชุมชนเนี่ยเขาต้องการจะพัฒนาชุมชนหรือว่าจะสร้างกิจกรรม ในเรื่องของการรองรับสังคมสูงวัยอะไรในในแต่ละบริบทที่มีความแตกต่างกันเราก็มองว่าเอ๊ะเราอยากจะถ่ายทอดเราอยากจะรวมกลุ่มศักยภาพของชุมชนที่มีอยู่เนี่ยพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นโดยปรับรูปแบบให้เป็นลักษณะของศูนย์เรียนรู้เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยคนอื่นจะได้มาเรียนรู้ว่าการที่จะทำกิจกรรมเพื่อรองรับสังคมสูงวัยในชุมชนในแต่ละบริบทที่มีความแตกต่างกันเนี่ยเขามีรูปแบบการทำยังไงบ้างนะคะ
จากการที่เราได้ศึกษาและสำรวจพบว่าตำบลโนนโหนนของเราเนี่ยมี ฐานทรัพยากรความรู้หรือภูมิปัญญาเนี่ย มีอยู่ สี่ห้า อย่างคือ หนึ่ง การจัดทำ ไม้กวาดทางมะพร้าวที่หมู่สิบบ้านหนองขามตำบลโนนโหนนนะครับ ส่วนฐานที่สองก็คือฐาน การสายสานหมวกใบตาลนะครับอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นส่วนฐานที่สามก็คือฐานการทำเพาะเห็ด นางฟ้านะครับอันนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองคูหมู่แปดฐานที่สี่นะครับก็คือไม้ดอกไม้ประดับนะฮะ
เราพัฒนามาสู่การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อที่จะรวมกลุ่ม กลุ่มอาชีพ หรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุรวมทั้งกลุ่มวัยกลางคนวัยทำงานเนี่ยค่ะมาเพื่อเอาสิ่งดีๆอาชีพที่เขามีอยู่เนี่ยทำยังไงจะได้พึ่งพาอาศัยกันนะคะ ที่สำคัญนะคะก็คือเด็กเยาวชนที่อยู่ในหมู่บ้านของเราในพื้นที่ของเราในท้องถิ่นเราเนี่ย ได้มาเรียนรู้ที่จะ นำความรู้เนี่ยไป ประกอบอาชีพ แต่ละวันเนี่ย เห็นทางกลุ่มบอกว่าแทบจะผลิตไม่ทันนะคะก็คือมีรถเข้ามารับอยู่ตลอด